สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเด้อครับผม ก็เป็นบรรยากาศฮ้อนคักเลยเด้อครับมื้อนี้ บ่ได้ออกไปถ่ายบรรยากาศให้ FC เด้อครับผม ต่อมาก็สิพยายามได้ออกไปไสก็สิถ่ายวิวบรรยากาศให้ FC เบิ่งนำกันเด้อครับผม แดดแฮงคักครับ มื้ออื่นอู๋นำไชยก็สิได้ไปโรงเรียน แล้วก็หยุดแล้วครับผม มื้อสอบเนาะครับ สอบก็มาเร็วอยู่ครับผม ก็ได้มาตามแนวทางให้ FC ทุกคนเด้อครับผม ที่ยังรอคอยครับ บ่หายไปไสเด้อครับผม ก็อยู่ให้ FC คิดถึงอยู่นี่แหละครับ <laughs> เป็นแนวทางเด้อครับผม เลขอู๋นำไชยจะมาจะนำเสนอให้ FC ทุกคน พ่อแม่พี่น้องครับผม เป็นเลขล่างผู้ใหญ่ส่งให้เนาะครับ วันหวยออกครับ งวดก่อนเพิ่นก็เดินดีเนาะครับผม เข้า 64 เต็มๆ เลยครับผม ก็เอางวดเก่างวดใหม่มาเทียบให้ FC เบิ่งพร้อมครับผม งวดนี้ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม มีพิเศษเนาะครับ เป็นเลขวิ่ง 10 ล้านครับผม ผู้ใหญ่ไม่ประสงค์ออกนามส่งให้ครับผม คลิปเดียวสองสำนักครับ ก็จะให้ FC ได้พิจารณาในการรับชมรับฟังเลขอีกครั้งเนาะครับผม ก็จะพิมพ์หัวข้อเลขสองสำนักให้ FC ฮู้ว่ามีสองสำนักนี้ มาเบิ่งกันว่าสำนักไหนถูกใจครับผม ก็สองสำนักนี้ก็ซ้ำกันมีอยู่นะครับผม ก็มีสอง มีหลายเลยครับผม เลขที่ซ้ำกันครับ อย่าเผลออย่าพลาดครับผม แนวทางดีๆ จากอู๋นำไชยครับ มีทุกรูปแบบเนาะครับผม เลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับผม ก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับ อู๋นำไชยก็สิพยายามตามหาแนวทางให้ FC คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้หยุดเรียนเนาะครับ วันอาทิตย์ก็ได้มาตามให้ FC ทุกคนครับผม หรือว่ามื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะครับ มื้อครูหยุดราชการเนาะครับผม ก็ได้มาตามให้ FC ทุกคนคือเก่าล่ะครับ เป็นแนวทางครับผม ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำไชยก็ขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับผม จนจบคลิปครับผม มื้อนี้เฮาจะมารวยนำกันเนาะครับผม ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป ขอให้ปังๆ ทุกคนมั่นหมานเด้อครับผม สองสำนักเนาะครับ มีงวดเก่าเทียบให้ด้วยครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อ FC ครับผม ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ยังกรุณาเมตตาอยู่นำอูนำไชย ยังบ่ไปไสเนาะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อูนำไชย เป็นกำลังใจให้อูอยู่ตลอดครับผม ก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อครับผม เอา งวดนี้ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยนำกันจักเทื่อเนาะครับผม ก็เป็นแนวทางครับ มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสเนาะครับ หลังจากพาน้องพีไปเล่นสวนน้ำอยู่หนองหานเนาะครับผม ก็ได้มาพักผ่อนครับ แดดแฮงคักครับ สองมื้อแล้วครับผม ไหม้หมดครับผม <laughs> ก็กลับมาก็ลุยต่อเนาะครับ ตามหาแนวทางครับ สู้ๆ กันไปครับ เทิง FC เทิงอูนำไชย สู้ไปพร้อมกันเด้อครับผม สักวันต้องเป็นวันของเฮาเนาะครับผม FC ครับ ก็เอา สิพามาเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะครับ มีงวดเก่างวดใหม่พร้อมครับผม มาเบิ่งทางผู้ใหญ่ส่งให้ก่อนนะครับผม นี่ครับ ก็งวดก่อนก็ 64 ตึงๆ ครับผม วันหวยออกครับ มื้อนี้ก็วันหวยออกครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม เลขผู้ใหญ่ส่งให้ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ส่งให้เด้อครับผม ที่กรุณาเมตตาให้แนวทางอูนำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันครับผม ก็นี่ก็งวดเก่านะครับผม 64 ครับ งวดนี้มาเบิ่งกันครับผม บ่แน่ 62 16 ครับผม แถวๆ นี้มักจะมาเนาะครับผม ก็เป็นแนวทางให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้ เอาครับ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางเลขผู้ใหญ่ไม่ประสงค์ออกนามนำกันเนาะครับ บาดนี้ เป็นเลขวิ่ง 10 ล้านครับผม โอ้ เลขวิ่ง 10 ล้านครับผม FC ครับ นี่ครับ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับผม 1 ตุลา 2566 1 กับ 9 ครับผม เน้นไปที่ 1 ครับผม จับคู่ 19 16 17 ครับผม เน้นหลัก 10 ย้ำนะครับ เน้นหลัก 10 ก็อย่าเผลออย่าพลาดด้วยครับผม เลขวิ่ง 10 ล้านครับผม เอาพิจารณาในการรับชมเอาเด้อครับ FC ครับผม เป็นเลขวิ่ง 10 ล้านครับ สองสำนักนี้มาเหมือนกันครับผม เดี๋ยวเอามาเทียบให้เด้อครับ นี่ครับ งวดนี้มาเหมือนกัน นี่ครับ 17 นี่ก็ 17 มาเหมือนกันครับผม 16 ก็ 16 ครับผม 19 ครับ 19 ก็มาครับ เอาพิจารณาเอาเด้อครับผม สองสำนักนี่ชนกันแล้วครับผม สามตัวครับผม มาได้ไงครับผม สองตัว สองสำนักชนกันครับ ก็เป็นแนวทางครับผม อย่าเผลออย่าพลาด งวดนี้ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม เอฟซีครับ นี่ครับ เอางวดเก่ามาให้เบิ่งพร้อมครับ นี่ครับ ผู้ใหญ่ส่งให้วันหวยออก ว่าเพิ่นก็แม่นคือกันครับ มีหลักฐานพร้อมครับผม 64 ครับผม งวดเก่าเนาะครับผม นี่ครับ เบิ่งพิจารณาเอาในการรับชมเด้อ เอฟซีครับ แคปหน้าจอ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อครับผม ครับ เป็นแนวทางให้ร่ำให้รวย ก็ <coughs> ให้โชคให้หมานครับผม เอา คลิปนี้อู๋นำไชยก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเต็มๆ ไปเลยครับผม สองสำนักมาชัวร์ครับผม ชนกันครับ แต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้เด้อครับผม ให้แบบตรงๆ เลยครับ มักตัวใดก็จัดเลยครับผม ถ้าขัดก็ผ่าน เอฟซีครับ เอา ก็เป็นแนวทางครับ นี่แหละครับ สักวันต้องรวยเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเด้อครับ ถูกหวยรวยเงิน อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองครับผม มื้อนี้แหละครับ เป็นมื้อที่เฮาจะดังจะรวยนำกันเนาะ เอฟซีครับ สู้ๆ นำกันเด้อครับผม วันหวยออกพอดีครับผม 4 โมงเย็นเจอกันครับ ลุ้นว่าใครจะถูกบ้างครับผม ผมก็ขอให้เอฟซีทุกคนถูกนำอู๋นำไชยทุกคนเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นเซียนหรือว่าเอฟซี พ่อแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนเด้อครับผม เอา สำหรับคลิปนี้อู๋นำไชยก็จบเพียงส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ